นี่นี่ไข่มันนี่ไข่มัน เอ้ยไข่มดแดงเอ้ยหมดกระคืนวันนี้
เอาพอ อุ้ยไข่มันหล่นเธออุ้ยไข่หล่น
เอ้ยไข่ไหล
ทรมาน
เอ้ย
โอ้ไข่เหี่ยเบิดเหรอ
ไข่
เพิ่งกับไข่เหี่ยเบิดเหรอ
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยมือมันพองเบิดเลยน่ะพอ
เอ้ย เอ้ย เอ้ยไม่ต้องมึงมึงมึงเอ้ย เอ้ย สวัสดีครับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเก็บผักหวานนะครับท่านผู้ชมนี่
แบบไม่ตั้งใจบนสุด
อันนี
ชุด้เก็บผักหวาน
ชุดเก็บผักหวานครับของออลิน ไอ้เก็บผักหวานใช่ไหมเลยลูก
มา
นี่ไง ผักหวานเต็มเลยครับท่านผู้ชมนี่ นี่หยอดงามๆพี่น้อง หยอดงามๆนะครับนี่โอ้หยอดอวบเถอะวะ นี่ครับพี่น้องหยอดอวบๆ
ทางผ่านกลับบ้าน
จะเอาของกินกลับบ้านด้วย
แวะแบบไม่ตั้งใจเลยดิ
นี่หยอดอวบ สวยจังเลยค่ะออลิน
เต็มมาก อืม
เก็บผักหวานด้วยพี่น้อง นี่
ผักหวาน
หยอดงามพี่น้องนี่ หยอดกำลังแตกเลยเพื่อ นี่ป๊าดงามงามงาม โอเคครับเดี๋ยวเราตามไปต่อนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเก็บผักหวานป่านะครับท่านผู้ชมนี่ก็คืออ่าต้นผักหวานป่านะครับคือแบบ สวยมากนะครับท่านผู้ชมก็วันนี้ผมจะพา อ่าทุกคนมาเก็บผักหวานโอเคเนี่ย คือยอดเขาสวยมากครับท่านผู้ชมผักหวานป่านะครับนะครับ สวยมาก ก็คือผมไม่ได้ขี่ไกลนะครับท่านผู้ชมก็ แถวนี้ก็ผักหวานเยอะนะครับท่านผู้ชม นะครับ มีแต่ยอดงามๆไหมครับเนี่ย ยอดงามครับครับนี่ ยอดงามหลาย มันก็อยู่บ่ไกลจากทางนะครับเพราะว่า อ่าแถวนี้ผักหวานปลามันหลายครับพี่น้อง ผักหวานปลามันหลายครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ ไป ติดตามกันต่อนะครับเก็บผักหวานพี่น้อง หลายบ่เฮ้ย
ฮะ
หลายบ่
หลายเติบอยู่เมืองสุดเก็บหวาน
เต็มเลย ผักหวานหลายเลยครับ ยอดกำลังงามๆ
แจงสูตรเขาป่าแจงสูตรเขาเมือง
ยอดกำลังงามๆเลยครับนี่ นี่ นี่ไง โอ้เดี๋ยว ยอดนี่ ยอดงามตัว
หยอดเนี้ยมาอวบ มีอวบใหญ่กว่านี้อีกกันใหญ่ๆ
นี่
นู่น
พ่อหิวน้ำอ่ะ
แกงใส่ผักให้นี่คือสีแสบ ครับพี่น้อง ชิปป้องหวานงามๆครับ
พ่อ
ว่าไงคะ เขาเก็บผักหวานอยู่ค่ะ
โอ้
นี่
พ่อดู
หมื่นหมื่น
มีผักหวานด้วย
ใช่
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ผักหวานนะ
ผักหวานสวยๆเนี่ย
คนละอย่างเลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ยอด
บอ
ยอดงามๆด้วยพี่น้อง ยอดอวบๆยอดอวบๆอ่ะ
ยอดมัน ยอดยาวเลย
โอเคครับผมก็ เดินหาผักหวานป่านะครับท่านผู้ชม ก็มีเยอะมากนะครับท่านผู้ชมผมก็ได้เนี่ยประมาณเนี้ย เยอะมากครับท่านผู้ชมก็ผมก็มาเก็บ ก็เป็นผักหวานป่าที่เกิดตามธรรมชาตินะครับ ผักหวานป่าที่เกิดตามธรรมชาติ นี่ท่านผู้ชม นี่ ยอดอ่อนเต็มแล้วท่านผู้ชม นี่ เก็บไปแกงใส่ไข่มดแดงนะครับ แซ่บหลาย เดี๋ยวเราจะไปดูว่าไอ้ไข่มดแดงเราจะมีไหมครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะไปดูไข่มดแดงด้วย แต่ถ้ามีก็ ถือว่าแกงใส่กันแซ่บแล้วครับพี่น้อง เด็ดสุดเลยครับ อืม นี่ตัวหยอดงามๆไหมพี่น้อง นี่ตัวหยอดงามๆนะครับ นี่ครับ หยอดกำลังแบบอวบๆนะครับยอดอวบๆงามๆครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็ ย่างหาอีกครับนี่มาปล่อยอีกแล้วพี่น้อง อืมหยอดงามเลยวะ เห็นบ้าง ยอดแบบกำลังอวบๆเลยนี่ยอดกำลังอวบๆนี่ ยอดกำลังงามเลย ยอด เอ่ออยู่ศรีสวัสดิ์นะครับจังหวัดกาญครับ อยู่ศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ผักหวานป่าเยอะ ผักหวานป่าผักหวานป่าหลายแล้วก็เอ่อ เห็ดก็หลายนะพี่น้อง เห็ดปวกเห็ดโคนบ้านเฮานะครับหลาย ผักหวานป่าแล้วก็เห็ดปวกเห็ดโคนหลายครับพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปดูต้นอื่นก่อนครับท่านผู้ชม เบิ่งต้นอื่นครับ เก็บไปแกงใส่ไข่มดแดงแซ่บๆพี่น้อง เป็นผักหวานป่าครับ ตอนนี้ผักหวานป่ามันก็เริ่มออกแล้วเพราะว่ามันเป็นหนาแรงนะพี่น้อง ผักหวานป่าเริ่มออกเป็นหนาแรงครับผมก็ย่างหาแต่ไม่ได้ย่างหาไกลนะพี่น้องก็ ย่างหาแถว น้ำปลาแถวนี้แหล้วพี่น้อง ปลาแถวนี้ก็ผักหวานหลายครับ ปีนไปแล้ว ปีนไปแล้ว เออ มาเก็บผักหวาน โอเคครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งเอ่อ
เก็บไปแล้วอะไรยอดนี่มันยังไม่ได้เก็บเลยนะ
ฮะ
ต้นนี่มันยังไม่ได้เก็บเลย
เก็บไปแล้ว มันสูง มันสูงมันสูงมันปีนไม่ได้
โอ้เขาพากันปีนเราเด้อเด้อหยอดพวกแห้งบักงามนี่
อ่า อืม
โอ้เขาปีนเราได้ด้วย
เก็บผักหวานปลา นี่มากับออลินนะคะ
มันก็เมีย
นี่สวยมากนี่งามงามหน่อยงาม ออลิน
พี่บอ พี่พี่หยอดอวบเขา
อ๋อหยอด พี่น้องหยอดมีแต่งามๆเลยพี่น้อง
หยอดอวบเขา มีหอดมดแดงโอ้โอ้
ไปอ่ะอ่ะ
มดแดงเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
เอ้ยมดอันนั้นมัน
จับดิ โอเคครับ ผมก็จะพาพี่น้องไปเมืองไข่อ่าห้างมดแดงนะพี่น้องนี่
เดี๋ยว
แต่ผมไม่ทันได้แง่นะครับ นี่ห้างมดแดง
เดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะให้เธอถอยมันลง
ห้างมดแดงครับพี่น้อง
ไม่ใช่หรอกให้เด็ดใส่นี่
เดี๋ยวเบิ่งห้างมดแดงเขาจะมาเบิ่งว่ามันสิมี มีอ่านี่บ่ มีไข่บ่ กันได้ไข่ก็
เดี๋ยวไปกิน เดี๋ยว
กันได้ไข่ก็ดีครับผมจะเอาไปแกงใส่อัน
กระติกที่ใส่ละ
เอ่อใส่อัน ผักหวานนะพี่น้องนี่
มากระติกมาเดี๋ยวจะขายให้
นี่ นี่นี่ ห้างมดแดงเขาว่าช่วงนี้มันมีไข่บ่รู้ว่ามันมีมันมีอีหลีบ่ครับ เดี๋ยวเฮามา ล่อเบิ่งครับพี่น้องนี่ เขาหวานมีไข่ขึ้นมา มันสิมีแถบ่เดี๋ยวไปเบิ่งโอเคครับเดี๋ยวตามไปต่อ
นู่นตก
โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ ไปเบิ่งไข่มดแดงว่ามันสิมีไข่ให้เฮาครับเดี๋ยวจะเอาไปแกงใส่ผักหวานที่เฮาเก็บไปเมื่อกี้ครับโอเคครับตามเลยครับ
กัดหอดในเสือพุ่นละ
แม่อยากตามแม่ค่ะ
ไม่ตามมดเธออยู่ตรงนี้ก่อน
ผักหวานมีไข่เฮ้ยไข่ โอ้ยไข่อีหลีว่ะเฮ้ย
เออ
หืม
โอ้โอ้โอ้ ไม่หักต้นมันสั่นเธอไปสั่นทั้งต้นมันก็ออกหมดเลย
อือหือ แดงมีไข่มีไข่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยเบิ่ง ค่อยเบิ่งค่อยเบิ่ง มีไข่อยู่
อ้าวอ้าวอ้าวบ่มีแป้งค่ะ
เอ้ยไข่ไข่ มีไข่อยู่พุ่นอ่ะ ไข่ไข่พี่น้อง แกงใส่ผักหวาน
มด
อืม
มด
อือ หมดผักพี่น้องเอ้ยไปได้กินของเขา หวานมีไข่เขาว่า ข้างหน่อยๆก็มีไข่
มันมีมดนะ
เดี๋ยวไม่เตะไปนำกับใคร
หรือเบิ่งข้างในพี่น้องหมด อืม เดี๋ยวอ่าตัวนี้บ่มี
หางใหญ่พูดเอาหางใหญ่พูด รอหางใหญ่ก่อนหางเล็กจะเพิ่งเอา
เออนี่นี่ไข่มันนี่ไข่มัน นี่ไข่มดแดงพี่น้อง หมดกะอะไร
เอาเลย
อู้จะเอาจังไงล่ะเดี๋ยวเลาะห้างหน่อยกันมันแตก
เหนียวพร้อม
อืม
ต้องกรรไกรตัด
ไอ้
บอกแล้วเอาหางน้อย
ไอ้หมด โอ้ย
เล่นบทโหดเลย
อืมนี่นี่ไข่มันนี่ไข่มัน เอ้ยไข่มดแดงเอ้ยหมดกระคืนวันนี้อืม
เอาพอ
จะ
นี่หางใหม่นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งข้างในกันโอ้ยมันมันจะเข้ากัน
อุ้ยไข่มันหล่นเถอะอุ้ยไข่หล่น
เอ้ยไข่ไหล
ทรมาน
เอ้ย
โอ้ไข่เหี่ยวบ่เหรอ
ไข่
เพื่อนๆกับไข่เหี่ยวบ่เหรอ
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยมือมันพองเบิดเลยนะอ๋อ
โอ้ย เดี๋ยว เอ้ยไม่ต้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอ้ย เอ้ย
เออตายตายตาย
หมดแดง โอ้ยเอ้ามีห้างอีกห้างหนึ่งมาดิ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดับก่อนดับก่อน ตัวละ
อุ้ยเอาออกก่อนตีคุณอ่ะ ป๊าดนี่มือผม เออตายตาย พ่องเบิดเลยมือเปื่อยแผลแล้วเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายยัง
อืม
อีกห้างเลยเออดีอยู่มันได้ห้างหนึ่งเดี๋ยวหลาย
มือเปื่อยแท้
เดี๋ยวไอ้โอเค
ไว้แท้เด้อเปื่อยเด้อบางคนเขาเปื่อย มาแบบไม่ได้ตั้งใจค่ะไม่มีแป้งโรยนะคะ
เอามาแดงไปแกงใส่หวานพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งงาต้นใหญ่ อ๋อ
เอาไหม
นี่บอก
อืม
อ๋อพี่
โอ้ยโอ้ย
ของใหญ่กับเลย
คนไทยกับถือกัดคือกันเด้อ มีไข่ไหมน่ะ
อ๋อ นี่นี่ โอ้ย
พอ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 ออกมา
ตาย เอ้ยเบิ่ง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 หมดพี่น้องเอ้ย หมดหลาย
เอาออกดิ ออกออกไปทั้งพี่ออกมาทั้งพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งข้างนี้ก่อน เบิ่งข้างนี้ พูดดิต้น
อะไรมันจะขึ้นต้นนู้นอีกเหรอ น้ำก็บ่ใส่มันหลายกว่าหันเนาะ
อืม
ห้างเล็กห้างน้อยมันมีหรือเปล่าไข่
เดี๋ยวเบิ่งก่อน ตรงเบิ่ง มันสร้างอยู่ด้วยกัน
เออห้างไงดิโอ้โทษโทษโทษมันสิขาดนั่นเหียเบิดแล้วมั้งวะ เหียแล้วน่ะ
นี่นี่นี่อู้ไข่ไข่เต็มเลย นี่ได้ไข่อู้เดี๋ยวไข่มันพี่น้องเฮ้ย นี่ได้ไข่มันขาวเบิ่ง เบิ่งเบิ่งอู้ไข่เบิ่งขาวเพิ่นเบิ่งเลยเพิ่น สั่นก่อนพี่น้องอยู่บ่ได้แล้ว หมด ไปไปแล้ว
อีหยังเต็มหัวเต็มหาง
อ้าวอยู่แล้ว โอ้โห โอ้ พี่น้องเบิ่งไข่มันพี่น้องเบิ่งไข่ เบิ่งไข่มดแดง เดี๋ยวเอาไปแกงใส่ผักหวานพี่น้องนี่เบิ่งไข่มดแดง แต่ตอนนี้ แต่ตอนนี้หมดกัด
หมดกัดพ่ออีก
ถอดเสื้อแล้วเด้อ
หมดกัดพ่อเลย โอเคครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ได้ ผักหวานครับไข่มดแดง มาเรียบร้อยแล้วพี่น้องที่ว่าพี่แง่ให้บ้างกัน มดแดงหลายครับกัด
พ่อ กัดพ่ออีกแล้ว
กัดคักกันแดงพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะเอาผักหวานน่ะไปเฮ็ดเมนูครับ
พ่อหมดหมดหมด
แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงด้วยพี่น้อง ไข่มดแดงนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปแกงใส่ผักหวานนะครับพี่น้อง นี่สุดยอดมากครับแง่เองครับว่างั้น แง่เอง โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะได้เดินทางกลับนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยนะครับขอบคุณมากครับ บอกไหวเลยอ่ะ